สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะลองถ่าย vlog 1วัน จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ เที่ยวกับแฟน1วันทำอะไรบ้าง เราดูกันเลย
ไปรับแฟนต้องเติมน้ำมันก่อนนะ เดี๋ยวผมเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งไปเจอกันครับ โอเค หลังจากที่ไปรับแฟนมาแล้ว แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค เทค2เมื่อกี้น้องเขินกล้องนะครับ แนะนำตัวอีกทีครับ
นี่ค่ะ
<laughs> แล้วจะไปไหนกัน
วันนี้เราจะไปดูหนังกัน เดี๋ยวเราไปดูกันข้างหน้ากัน
แล้วตอนนี้เราทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เรามากินข้าว
ไหน สั่งอะไรไว้
ข้าว
อันนี้ของเขา <laughs> ของเธอยังไม่ได้
ของเราต้องรอก่อนนะคะ เราสั่ง กะเพราทะเลเอาไว้นะคะ
มาแล้วกะเพรากุ้งของโปรด ไหนลองรีวิวสิ
เดี๋ยวเราจะมาชิม กะเพรากุ้งกันนะคะ
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ก็ว่าในกระเพาะในจานมันมีอะไรบ้าง
กุ้งแล้วนะคะจะมี กุ้งแล้วก็มี
นั่นกุ้งตัวใหญ่ดีนะ
ใช่กุ้งตัวใหญ่มาก
มากิน อร่อยไหม
อร่อยค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อน
บอกว่าอร่อยนี่เกรงใจไหมครับเปล่า
เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะคะ เราจะไปไหนกันรอติดตามชมนะคะ นี่นะคะ คนจะพาไปเที่ยว ไม่รู้ว่าจะพาแฟนไปเที่ยวหรือว่าจะมานั่งสูบบุหรี่ดี สรุปแล้วคุณจะพาฉันไปเที่ยวไหนคะ
ดูหนัง ไปดูหนังครับ ไว้เจอกัน ถึงแล้ว วันนี้เราจะดูหนังเรื่องอะไรกัน
ดูหนัง หลวงพี่
ไม่เอา ไม่ชอบหนังผี
เขาชอบหนังผีดูหนังผีกัน
ทำไม ทำไมมันขึ้นไม่ได้
เดินซะ
และแล้วก็ไม่ได้ดูนะครับ เขาเปิดเป็นบางสาขา ที่นี่บิ๊กซีสัตหีบนะฮะเขายังไม่เปิดให้บริการครับ โอเค ต่อไปเราจะทำอะไรกันดี
งั้นเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า
โอเค ไปดูกัน เนี่ยเรา ตัดสินใจว่าเราเข้ามา ซื้อวัตถุดิบไป ทำอาหารกินที่บ้านเธอ
อือฮะ
นะ เป็นการแก้ไขปัญหาที่เราไปดูหนังแต่ว่าไม่มีหนังให้เราดูก็เลยไปซื้อของแทน วันนี้อยากกินอะไรดีคะ
วันนี้เหรอคะ ซื้อไก่กันไหมเอาไปทำไก่ทอด
โคตรง่ายเลยนี่มากับเชฟนะเนี่ยกินไก่ทอดเหรอ
<laughs> ง่ายๆใช่เราอยากกินไก่ทอด
โอเค ไปดูไก่กัน
โอเค แล้วเอาอันนี้ดี
อะไรอ่ะ เนื้ออกเหรอ
ใช่อันนี้เนื้ออก
โอ้โห
ไดเอทด้วย
ลดหุ่นไปอีก
ใช่
เดี๋ยวได้สังเกตเห็นอะไร เล็บนี่มันอะไรเนี่ย
<laughs> ใช่
ไม่เป็นแฟชั่นเหรอครับ
ใช่เขากำลังฮิตกัน
โอ้โห ฮิตแถวไหนครับเนี่ย ฮิตเฉพาะในซอยบ้านหรือเปล่า
ฮิตแถวบ้าน
เอาไหนแล้วหยิบเอา
เพราะอันนี้
โอเค ใส่รถเลย
โอเคค่ะตอนนี้เราตัดสินใจมาเลือก อันนี้เชฟกำลังจะ ทำอะไรอยู่
สะโพก
สะโพก
บอกว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่อร่อยที่สุดในไก่ ว่ามันนุ่มแล้วก็ไม่แห้ง
อืม
เป็นส่วนที่นิ่มที่สุดในตัวไก่
เราเลือกไก่ได้แล้วนะคะ
หลังจากซื้อไก่เสร็จแล้ว ดูอะไรคะ
พี่ว่าสีนี้กับ
ที่บ้านอะเยอะแยะเต็มบ้าน
ไม่คือช่วงนี้ไม่มีลิปสติกทาแล้ว
โอ้ไม่มีลิปสติก
ไม่มีเลยจริงๆ
เต็มบ้านครับ
ต้องซื้อ
อ่ะซื้อให้ หยิบมาเลย โอ้ยนึกว่าเสื้อกลับด้าน
ซื้อถูกแล้วจ้ะแอบเหรียญมา
<laughs>
นี่อันนี้
โอเค เอานี้แหละ ไป
เอามาเข้าด้วยนะ
อะไรนะ
มาสคาร่า
มาสคาร่า
ใช่แล้ว
เอาก็ได้ไป ใหญ่ไปเปล่า ใหญ่ไปเปล่า
หรือว่าเขาใช้อะไร
ไม่รู้ไม่เคยจับ <laughs>
ปกติ
มันใหญ่ไปใส่ไม่ได้หรอก
สามที่
ต้องโทรหามันให้ติดก่อนบอกว่าให้มาบ่ายเลย หมายเลขบัตรสมาชิก
โอเคครับ วันนี้เราก็ซื้อของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วไหนดูซิได้อะไรบ้าง
อืมแต่ของมันเยอะเลย
ได้ วันนี้ไม่ได้ดูหนังเนาะแต่ก็
อืม
ไม่เป็นไรได้ซื้อของแทน ก็ถ้าเพื่อนชอบที่พวกเรามาทำอะไรไร้สาระไร้สาระแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะฮะ แล้วรอติดตามคลิปใหม่ บ๊ายบาย